ทำไมบางคน ดูเหมือนจะไม่ทุกข์เลย ทั้งที่เจอเรื่องหนักหนา ทำไมบางคน มีพร้อมทุกอย่าง แต่กลับรู้สึกขาด ทำไมบางคน มีแววตาที่นิ่งสงบอย่างประหลาด แม้โลกภายนอกจะวุ่นวายแค่ไหนก็ตาม คำตอบ อาจไม่ได้อยู่ในความสำเร็จที่มองเห็น แต่อยู่ในการเปลี่ยนมุมมองของใจ ที่เรียกว่าการบรรลุธรรม ในคำสอนของพระพุทธเจ้า มีการแบ่งอริยบุคคล ออกเป็น4ระดับ เปรียบเหมือนการเดินขึ้นภูเขาลูกหนึ่ง ไม่ใช่ภูเขาเพื่อหนีโลก แต่เป็นภูเขาที่พาใจกลับมารู้จักตัวเอง โสดาบัน คือผู้ที่เริ่มเห็นน้ำไหล ในจิตใจตนเอง จากที่เคยมองทุกอย่างเป็นเรื่องภายนอก เขาเริ่มรู้ว่า ความทุกข์ไม่ได้เกิดจากใคร แต่เกิดจากความเห็นผิด ไม่ใช่แค่เข้าใจด้วยสมอง แต่เป็นการเห็นด้วยหัวใจ เปรียบเหมือนคนที่เคยเข้าใจว่า เส้นทางสู่ความสุขคือการสะสม แต่วันหนึ่งกลับเห็นว่า แค่หยุดวิ่งตาม ก็เริ่มมีความสุขแล้ว โสดาบันตัดสังโยชน์ได้3อย่าง ความเห็นผิดเกี่ยวกับตัวตน ความลังเลในคำสอน และการยึดติดพิธีกรรม ซึ่งทั้งหมดไม่ใช่สิ่งที่ต้องพยายามล้มล้าง แต่จะหลุดไปเอง เมื่อใจเห็นตามความเป็นจริง เขายังโกรธ ยังเศร้า ยังผิดหวัง แต่มีบางอย่างในใจ ไม่ตกไปสุดทางอีกแล้ว สกทาคามี คือผู้ที่ยังอยู่ในโลก แต่ใจเริ่มเบาขึ้น ความโกรธ ความโลภ ยังมีอยู่ แต่เบาบางลง เปรียบเหมือน คนที่เคยหลงรสหวานจนติด แต่วันหนึ่งรู้ทัน และเริ่มเลือกกินอย่างมีสติ สกทาคามี ไม่ได้เกลียดโลก ไม่ได้ปฏิเสธความสุข แต่เห็นว่าความสุขที่ยั่งยืน ไม่ได้อยู่ในรสชาติของโลกภายนอก แต่อยู่ในการไม่หลง กับรสชาตินั้นต่างหาก เหมือนคนที่เคยทะเลาะเพราะความรัก แต่วันนี้ยังรักได้ แต่อยู่กับความรักนั้นอย่างอ่อนโยน ไม่ยึดติด อนาคามี คือผู้ที่ใจไม่หวั่นไหวแล้วกับรสภายนอก ความโกรธ และราคะถูกวางลงอย่างสิ้นเชิง เปรียบเหมือนคนที่เคยเสพติดเสียงปรบมือ แต่วันหนึ่ง กลับเดินอยู่ท่ามกลางความเงียบได้ โดยไม่รู้สึกว่าเงียบนั้น คือความว่างเปล่า ไม่ใช่เพราะตัดใจ แต่เพราะใจเข้าใจ ความโกรธที่เคยเผาใจ วันนี้กลายเป็นเพียงเถ้าถ่านที่ลอยไปกับลม เขายังทำงาน ยังพูดคุย ยังใช้ชีวิต แต่ความหวั่นไหวในใจไม่มีอีกแล้ว เหมือนเรือที่ยังลอยอยู่ในทะเล แต่ไม่มีคลื่นใดทำให้มันสั่นไหว อรหันต์คือผู้ที่เดินถึงยอดเขาแล้ว ไม่ใช่ยอดที่สูงที่สุดในโลก แต่เป็นยอดที่ไม่มีอะไรให้ปีนต่อ เขาวางความยึดทั้งหมดลงอย่างหมดจด ไม่มีตัวตนให้ต้องปกป้อง ไม่มีอดีตให้ต้องแก้ไข ไม่มีอนาคตให้ต้องควบคุม อยู่กับปัจจุบัน อย่างเต็มใจ ทำทุกอย่าง ด้วยความรู้สึกเดียวกับธรรมชาติ ไม่เร่ง ไม่ดึง ไม่ต้าน ชีวิตของอรหันต์เปรียบเหมือนเทียนที่ดับสนิท ไม่ใช่เพราะไม่มีค่า แต่เพราะแสงแห่งปัญญานั้น ไม่ต้องการสิ่งใดมาจุดอีกต่อไป บางคนอาจคิดว่า การบรรลุธรรมคือการหลบโลก แต่แท้จริงแล้ว คือการเห็นโลกอย่างที่มันเป็น และอยู่กับมัน อย่างไม่หลงไปตามกระแส ใครก็เดินบนเส้นทางนี้ได้ เพราะการบรรลุธรรม ไม่ใช่รางวัลของคนดี แต่เป็นผลของการมองเห็นความจริง ด้วยใจที่กล้าพอจะหยุดวิ่ง หันกลับมาดูข้างในอย่างซื่อสัตย์ ลองถามตัวเองอีกครั้ง วันนี้เราอยู่ตรงไหนของภูเขาลูกนั้น และพร้อมหรือยังที่จะเริ่มก้าวแรก แม้ยังไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาอีกนานแค่ไหน แต่ถ้าหยุดนิ่งอยู่กับที่ ยอดเขานั้นก็จะยังคงเป็นเพียง ภาพเลือนรางอยู่ไกลๆเสมอ เส้นทางสู่ความเบาสบายของใจ ไม่ได้อยู่ไกลไปกว่า การมองลึกเข้ามาในจิต และค่อยๆปล่อยในสิ่งที่เคยจับแน่น ไม่มีใครบรรลุธรรม เพราะอยากยิ่งใหญ่ แต่เพราะวันหนึ่ง เขารู้ว่า การวางลงนั้นสงบกว่าเยอะ แม้เส้นทางของอริยบุคคล จะมีเพียง4ขั้น แต่ระหว่างทางนั้น เต็มไปด้วยการสังเกต เรียนรู้ และเผชิญหน้ากับใจตัวเอง ไม่ใช่เรื่องของการจำพระสูตร หรือท่องจำธรรมะ แต่เป็นเรื่องของการ ลงมือดูใจอย่างจริงจัง บางคนอาจถามว่า แล้วจะเริ่มต้นอย่างไร ในเมื่อยังเต็มไปด้วยความทุกข์ ยังโกรธ ยังอยาก ยังกลัว ยังไม่เข้าใจ แม้แต่เรื่องพื้นฐานของชีวิต คำตอบง่ายมาก เริ่มที่ความรู้ตัว รู้ว่าตอนนี้โกรธ รู้ว่าตอนนี้อยาก รู้ว่าตอนนี้กำลังต้าน ไม่อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้น รู้ว่าตอนนี้กลัวอะไรบางอย่าง โดยไม่มีเหตุผล การรู้ตัวแบบไม่ตำหนิตัวเอง เปรียบเหมือนเราอยู่ในห้องที่มืด แล้วจุดไฟเล็กๆขึ้นมา ไม่ได้ขับไล่ความมืดในทันที แต่ทำให้เราเห็นว่า ในความมืดนั้น มีอะไรอยู่บ้าง นี่คือจุดเริ่มของโสดาบัน ไม่ใช่การละทิ้งโลก แต่เป็นการละทิ้ง ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับโลก ถ้าเปรียบเทียบอีกครั้ง เส้นทางอริยบุคคล เหมือนการเดินผ่านฤดูกาล โสดาบัน คือฤดูใบไม้ผลิ ความเข้าใจเริ่มงอกงาม สกทาคามี คือฤดูร้อน อารมณ์ร้อนยังมี แต่เริ่มอบอุ่น อนาคามี คือฤดูฝน เย็นลงเรื่อยๆชำระฝุ่นในใจ อรหันต์คือฤดูหนาวที่เงียบงัน สงบและหมดสิ้นการแปรปรวน ใครบางคนอาจยังรู้สึกห่างไกลจากคำว่า ธรรมะ แต่ในความจริง ธรรมะไม่เคยอยู่ห่างจากใคร ธรรมะคือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ขณะใจเรากำลังรับรู้ เพียงแต่เรามักมองข้ามมันไป เหมือนคนที่กำลังหากุญแจ ทั้งที่กุญแจอยู่ในมืออยู่แล้ว แต่เพราะมองไปไกลเกินไป จึงมองไม่เห็น การเดินบนเส้นทางอริยบุคคล ไม่ใช่การแข่งขันกับใคร แต่เป็นการเดินกลับมา หาความเป็นมนุษย์เต็มรูปแบบ มนุษย์ที่ไม่วิ่งหนีความทุกข์ มนุษย์ที่ไม่หลงติดกับความสุข มนุษย์ที่มองเห็นความเปลี่ยนแปลง และวางใจอย่างสงบ มนุษย์ที่ไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่ แต่มีใจที่อ่อนโยนและรู้เท่าทัน และไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ทุกลมหายใจเข้าออก คือโอกาสในการก้าวขึ้นบนเส้นทางนั้น ทุกครั้งที่รู้ทันความคิด คือการก้าวขึ้นอีกขั้น ทุกครั้งที่ยอมรับความจริง คือการขยับเข้าใกล้ยอดเขา เราไม่จำเป็นต้องเป็นอรหันต์ในวันพรุ่งนี้ แค่เป็นคนที่เข้าใจตัวเองในวันนี้ให้ลึกกว่าเมื่อวาน นั่นก็เพียงพอแล้ว ที่จะเริ่มเห็นแสงสว่างของธรรม การบรรลุธรรม ไม่ใช่สิ่งที่ต้องรีบ แต่เป็นสิ่งที่ต้องหยุดให้ได้ก่อน หยุดวิ่งไล่ หยุดหนี หยุดยึด แล้วมองเข้าไปในใจ ด้วยสายตาที่อ่อนโยน บางครั้ง ความจริงก็ไม่ได้น่ากลัว แต่น่ากอด เมื่อใจเริ่มกล้าพอที่จะอยู่กับมัน โดยไม่ตัดสินมัน โดยไม่พยายามเปลี่ยนมัน เราก็จะเริ่มเข้าใจว่า ความหลุดพ้น ไม่ใช่การหลุดจากโลก แต่คือการหลุดจากความหลงผิดของใจ และเส้นทางนั้น เปิดอยู่ตรงหน้าเราเสมอ ไม่ใช่ในตำรา แต่อยู่ในลมหายใจ ที่เต็มไปด้วยการเห็นอย่างที่มันเป็น อริยบุคคลไม่ใช่เทวดา ไม่ใช่ผู้วิเศษ ไม่ใช่ผู้มีฤทธิ์ ไม่ใช่ผู้ลอยเหนือโลก แต่เป็นมนุษย์คนหนึ่ง ที่เข้าใจโลก และอยู่กับโลกอย่างไม่ทุกข์ใจ นี่คือความเข้าใจผิดที่มักเกิดขึ้น เรามักคิดว่า อริยบุคคลต้องไม่โกรธ ต้องยิ้มอยู่ตลอด ต้องพูดไพเราะ ต้องเป็นคนดีที่สมบูรณ์แบบ พอเห็นคนที่พูดแรง พูดตรง ก็รีบตัดสินว่า ไม่ใช่อริยบุคคล แต่ในพระไตรปิฎก พระพุทธเจ้าตรัสถึง อริยบุคคลหลายท่าน ที่ยังใช้คำพูดเด็ดขาด ยังตำหนิด้วยความเมตตา ไม่ใช่เพราะเขายังมีโทสะ แต่เพราะเขารู้ว่าอะไรเหมาะสม เขารู้ว่าเมื่อใดควรพูด และเมื่อใดควรเงียบ อริยบุคคล ไม่ใช่หุ่นยนต์ธรรมะ ไม่ใช่คนที่ต้องทำตัวนิ่งทุกเวลา แต่เป็นคนที่เข้าใจตนเอง อย่างลึกซึ้ง และไม่ยึดมั่นว่า ตนต้องเป็นอย่างใดอย่างหนึ่ง ลองนึกถึงพระอานนท์ แม้เป็นพระอรหันต์ ก็ยังมีความอ่อนโยน อ่อนไหว แต่ไม่หลงในอารมณ์นั้น อริยบุคคลไม่ได้ตายด้าน แต่ใจของเขานั้นนิ่งจากภายใน นิ่งอย่างเข้าใจ ไม่ใช่นิ่งจากการกดทับ อริยบุคคลบางรูปพูดน้อย บางรูปพูดมาก บางรูปยิ้มเก่ง บางรูปสงบนิ่ง แต่ทั้งหมดล้วน มีจิตใจที่ไม่ยึดติด เราเองก็เช่นกัน ไม่ต้องพยายามเป็นแบบใคร ไม่ต้องแสร้งสงบ แต่ค่อยๆเรียนรู้ ความจริงของตัวเอง อย่างไม่ตัดสิน อย่างไม่หลบตา แม้วันนี้ยังไม่ใช่อริยบุคคล แต่ถ้าเราเข้าใจว่า อริยบุคคลไม่ได้ไกลเกินเอื้อม และไม่ใช่ภาพในฝัน เราก็จะกล้ากลับมามองใจตัวเอง อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น เพราะที่สุดของธรรมะ ไม่ใช่การทำให้เราเหมือนใคร แต่คือการกลับมาเป็นตัวเรา โดยไม่มีทุกข์ และนั่นแหละ คือหนทางของอริยบุคคลที่แท้จริง อริยบุคคลกับชีวิตประจำวัน บางคนอาจคิดว่า อริยบุคคลคือผู้ที่ต้องออกบวชเท่านั้น ต้องอยู่ในป่า อยู่ในวัด หรืออยู่ในถ้ำ แต่แท้จริงแล้ว อริยบุคคลอาจเป็นใครสักคน ที่ยืนต่อคิวซื้อข้าวอยู่ข้างหน้าเรา เป็นพนักงานบริษัทที่ทำงานเงียบๆ เป็นคนขับรถสองแถวที่ไม่โกรธเวลาถูกด่า เป็นแม่ที่กล่อมลูกนอนด้วยความเข้าใจ หรือเป็นพ่อที่เฝ้าดูลูกเติบโต โดยไม่พยายามควบคุมทุกอย่าง อริยบุคคลไม่จำเป็นต้องแสดงธรรม ไม่จำเป็นต้องพูดคำสวยหรู เพราะธรรมะที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่อยู่ที่ความเข้าใจ และอยู่ที่การวางใจ ในสิ่งที่เป็น ลองมองให้ลึก คนที่เราเคยเห็นว่าเฉยชา อาจไม่ใช่คนเฉยเมย แต่อาจเป็นคนที่ใจสงบเพราะเข้าใจแล้ว คนที่เราเคยคิดว่าเขายอมแพ้ อาจเป็นคนที่เลือกจะไม่ต้านบางสิ่ง เพราะเขาเห็นแล้วว่า บางอย่างไม่ควรต้าน แต่ควรเข้าใจ ในแต่ละวันของชีวิต เราทุกคนมีโอกาสฝึกใจ ในทางเดียวกับอริยบุคคล เช่นเวลาที่ถูกต่อว่า เรามีทางเลือกสองทาง หนึ่งคือโต้กลับตามความเคยชิน สองคือรับฟังอย่างรู้ตัว และดูว่าความโกรธในใจนั้นเกิดขึ้นอย่างไร ถ้าเลือกข้อที่สองบ่อยขึ้น นั่นแหละคือการฝึกใจในแบบของโสดาบัน หรือเวลาที่อยากได้อะไรสักอย่าง เรามักคิดว่าถ้าได้ เราจะมีความสุข แต่ถ้าเราหยุดดูให้ลึก ว่าความอยากนั้นจริงหรือไม่ มันเกิดจากอะไร มันดับเองได้ไหม แค่รู้ทันความอยากโดยไม่รีบตอบสนอง ใจเราก็เริ่มเปลี่ยนจากผู้เสพ เป็นผู้สังเกต และการเป็นผู้สังเกตนั้น คือบันไดไปสู่อริยธรรม อริยบุคคลไม่ได้หมายถึงผู้ที่สมบูรณ์แบบ แต่หมายถึงผู้ที่รู้ว่า ความไม่สมบูรณ์นั้นเอง คือสิ่งที่ควรเรียนรู้ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหนี ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับอริยบุคคล หลายคนคิดว่า เมื่อเป็นโสดาบันแล้วจะไม่มีความทุกข์ เป็นสกทาคามีแล้วจะไม่หลงอีก แต่ความจริงคือ ทุกระดับของอริยบุคคล ยังมีอารมณ์ ยังมีชีวิต เพียงแต่เขาไม่หลงเชื่อมันอีกแล้ว เหมือนฝนตกลงมา เขายังรู้สึกเปียก แต่ไม่หงุดหงิด เพราะรู้ว่าเป็นธรรมชาติ เหมือนถูกตำหนิ เขายังได้ยิน แต่ไม่ต้องรีบแก้ตัว เพราะไม่มีอะไรต้องปกป้อง ความทุกข์ยังเกิด แต่ความตกใจเมื่อเห็นทุกข์ไม่เกิดอีกแล้ว เพราะเขารู้แล้วว่า ทุกข์เป็นของที่มาได้ ไปได้ และไม่ใช่ตัวเขา อริยบุคคลไม่ได้อยู่เหนือความรู้สึก แต่อยู่เหนือการกลืนกิน โดยความรู้สึก เหมือนคนที่อยู่ในพายุ แต่ไม่หลงคิดว่าตัวเองคือพายุ เส้นทางนี้ เดินได้ทุกคน ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน ทำอาชีพอะไร มีความเชื่อแบบใด การรู้ทันใจตนเอง การเข้าใจทุกข์ของตนเอง และการค่อยๆ วางจากความยึดที่เคยจับแน่น เป็นสิ่งที่ใครก็ฝึกได้ แม้จะยังไม่เป็นโสดาบัน แต่ถ้าเราหยุดในบางจังหวะของชีวิต เพื่อมองกลับเข้าไปในใจ นั่นก็เท่ากับว่า เราได้วางเท้าไว้บนเส้นทางแห่งอริยมรรคแล้ว เพราะธรรมะ ไม่ใช่สิ่งที่สูงเกินเอื้อม แต่เป็นสิ่งที่ลึกซึ้งเกินมองผ่าน และความสงบในใจ ไม่ใช่สิ่งที่ต้องค้นหา แต่เป็นสิ่งที่เราจะพบ เมื่อหยุดพยายามเป็นสิ่งอื่น เมื่อเข้าใจได้เช่นนี้ เราจะเริ่มมองชีวิตด้วยดวงตาใหม่ เห็นว่าแม้จะยังมีฝนตกในใจ แต่เราก็สามารถเป็นผู้ที่เห็นฝน ไม่ใช่ผู้ที่ถูกฝนกลืน